ค่ะ พายุมาอีกแล้วนะคะ เอานะคะ สังกะสีจะมาทางไหนคะ เอาเชือกผูกไว้แล้วนะคะ บ้านนู้นนะคะ โอ้โห ไม่ใช่จะบินมาบ้านปุ๊กนะคะ มาเป็นระลอกระลอกนะคะ ลม เขียวหมดเลยนะคะ นิ่งแล้วนิ่ง นิ่ง ฟ้าร้องแล้วนะคะ ฟ้าร้อง Google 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 เกิน เกิน เสียงลมหรือเสียงฝนตกอยู่แถวหน้าวัดแคราย ท้องฟ้าสว่างแล้ว น่าจะไม่ตกแล้วมั้ง ฟ้าสวยจัง กลม โอ้โห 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 เอาเข้าไป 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 ให้ดูใกล้ๆ เอาเข้าไป เอา มุดมาตรงนี้หน่อย